กินสตรอเบอรี่ กินยาสีฟัน รสชาติก็ยาสีฟัน สิบห้าบาททุกคน รสชาติยาสีฟันนะไม่ใช่รสสตรอเบอรี่รสยาสีฟัน อยู่ร้านถูกดีใกล้บ้านแต่ไกลจริงๆนะอยู่โรงเรียนเราเล่น <laughs> อยู่ร้านไปเจี๊ยบคนไม่รู้จัก แต่แต่อยากกินอันที่เป็นวุ้นที่พี่ซุงทำให้พี่ซอกระดาเห็นไหม
เห็น
เออมันเห็นแบบเขาจะเคลือบน้ำตาลแล้วกินได้หมดเนี่ยเกินแล้ว เอาเอาเอากินแบบนี้แหละ หยุดดิ
มันหยุดไม่ได้ ให้จบเลย
กดนี่กดเลยกด
ให้จบเลย ไปไปรีวิวอย่างอื่นบ้างดิ
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ
รีวิวอย่างอื่นบ้างดิ
กินฝามัน <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะสายอะไรเนี่ยอ๋อ
อันนี้คือ
เรารู้แล้วอันนี้เป็นสายที่
ขอถือขอถือหน่อย ขอถือหน่อย
เรา ต่อต่อกันใช่ไหม
ต่อกันเป็นหัวใจนะ
นี่ต่อกันเป็นหัว
หัวใจน่ารักเหมือนคนนี้ แบบน่ารักเหมือนคนนี้
เหมือนคนนี้นะคะทุกคน
โอ้ยไม่รู้จะหันหน้าไปไหนอ่ะเขินเหรอ
เหมือนคนนี้นะคะทุกคน
<laughs> นี่ตูดตูดนะครับทุกคน
คนนี้ตัวใหญ่มาก อันนี้คือหออำนะคะทุกคนนี่หออำนะ
นี่ดู มาดูนี่
อันนี้ฮะ ตากล้องนะคะตากล้อง <laughs> ให้ดูโฉมหน้าตากล้องหน่อยค่ะตากล้องโฉมหน้าตากล้องนะคะ
เสียงบ้านเราเอง เสียงบ้านเราเอง
มันไม่เห็นหน้าเลยนะ
จริงเหรอ เสียงบ้านเราเอง
เห็นแต่ตา
เสียงบ้านเราเอง
จมูกกับตาหนึ่งข้าง แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไปเลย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 
ตบตบ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นปลูกสวนตัวเรา
ไปทำอย่างอื่นมั่งดิ ดูแต่ถ่ายเนี่ย
คน
ลองกินดู กินดู
ชิมชิมทุกคนชิมไหมอาชิม แดกเข้าไปแดก
เขาแดก
อ่า
เอาเจ้าถ่ายเจ้าถ่าย
กินนะคะกินเข้าไปค่ะกินเข้าไปค่ะแซ่บค่ะยาสีฟันเนาะ อ่ะนี่ค่ะคุณตากล้อง คุณตากล้องค่ะ
นี่ ยาสีฟันจริงๆ
เอาไปทำไอติม